<laughs> วันนี้แหละคือวันที่ฉันจะได้ฆ่าเธอสักที โอคารุโตะ เธอคิดจะขโมยรุ่นพี่จากฉันใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นฉันต้องชิงฆ่าเธอซะก่อนแล้ว
I've been expecting you.
ฉันคาดหวังในตัวเธอน่ะนะ
You're here to kill me, right?
เธอมาที่นี่เพื่อฆ่าฉันใช่ไหมล่ะ
I knew this day would come.
ฉันรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง
But
แต่ ว่า
just so you know,
บอกให้เธอได้รู้ไว้ก่อน
I won't go down without a fight.
ฉันจะไม่ยอมแพ้ถ้าเกิดจะไม่สู้ โอ้ ฉันไม่ค่อยสนใจเรื่องอากาศหรอกนะ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะที่บังเอิญเห็นว่าอากาศวันนี้มันดูช่างสวยงามเหลือเกินอ่ะ ในวันที่อากาศดีๆแบบนี้นักเรียนอย่างพวกเรา เออ <laughs> ต้องเรียนวิชา อุ้ยเดี๋ยวได้ด้วยกดขึ้นเดี๋ยวโอ้ my god ไม่ทันได้ทำอะไรเลยโอ้ชิบเป่งแล้วโอ้ my god เลือดจะหมดก่อนได้ <laughs> โอ้ตายแน่ๆเอาละ เธอคงโทษฉันไม่ได้หรอกนะที่พยายามทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ อะไรของเธอ คุณไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปเลย <laughs> โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาวผมผม newzkung กับเกม yanderetale oka Boss Battle นะครับผมหรือว่าเป็นเอ่อ Halloween Easter egg ที่ yandere ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้เล่นในช่วงวัน halloween อะไรอย่างนี้นะผมปีแล้วที่ทำเป็นเอ่อยันเวเนียที่อยู่ในเกม Yandere Simulator นะครับผมปีนี้เขาทำเป็นอย่างนี้แทนก็คือผมใส่ในเกมไม่ทันนะก็เลยเอาแยกมาก่อนครับผมเป็นเกมเป็นเหมือนกับ <laughs> undertale ตอนที่สู้กับแซนนะถ้าเกิดใครเคยดูผมแค่น่าจะพอเข้าใจว่าเป็นยังไงนะผมแต่เมื่อกี้ได้เห็นแล้ว <laughs> ท่าคล้ายกันเลยมีเป็นนิ้วมือเป็นตัวผีนั่นแหละผีที่ไม่มีไม่มีแขนนะผมที่มาโจมตีเราผมไม่ทันได้ตั้งตัวผมกำลังอ่านบทอยู่โดนยิงเหลือยี่สิบตายเนี่ยจะเหลือไหมเนี่ยไม่รู้จะรอดไหมนะครับผมฟันก็ไม่โดนนะตาม story นะครับผมหัวใจเราสีชมพูนะครับผมโอเคตอนนี้สู้กับโอการุโตะตู้ใจคนที่สี่ตามเนื้อเรื่องถัดนะผมซึ่งไม่น่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่ผมพูดถึงอะไรอย่างนี้ก็ช่างมันเถอะนะโอเคก็มีเรื่องราวบทพูดคล้ายๆกับนึกถึงแซนเลยแต่มันพูดถึงอากาศแต่ว่าไม่สนใจอากาศ <laughs> แทนนะขณะที่แซนพูดถึงเรื่องอากาศไปแทนนะครับผมอะไรอย่างนี้นะเธอรู้อะไรไหมตอนที่พวกเราเป็นนักเรียนปีแรกของที่นี่อ่ะตอนที่ฉันเจอเธอครั้งแรกอ่ะ รู้ว่าอะไรล่ะเดี๋ยวโอ้โหโอเคกระโดดกระโดดกันเลยโอ้ยไม่ทันได้มองเลยอ่ะโอเคมัวแต่อ่านบทพอดีบทใหม่มากนะครับผมโอเคท่านี้เห็นนะเป็นท่าเดียวกับแซนเลยแต่มันเปลี่ยนแค่เล็บนิ้วนะใครใครเคยดูไม่รู้ว่าจะเคยดูหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดไม่เคยดูก็ขออภัยนะครับผมอาจจะ spoil เกม Undertale พอสมควรนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมฟันไม่โดนแล้วก็มีการพูดเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะพูดถึงคือเปลี่ยนจากบทที่เป็นแซนเป็นบทของโอก้าที่เราเห็นเห็นเราอะไรอย่างนี้นะครับผมเธอทำให้ฉันนึกถึงตัวเองคนขี้อายคนเงียบๆไม่มีเพื่อนเลยอะไรอย่างนี้ โอเคสีฟ้าหยุด โอ้ โอ้ยผมจำอุ้ย โอ้ชิบหายแล้วคือผมไม่ได้เล่นนานมากเลยอะแล้ว อู้ตาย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  <laughs> แล้วเป็นอย่างเงี้ยแย่แล้ว โอเคคุณไม่รู้สึกอะไรที่คอของเธอเลยผมว่าผมน่าจะรอบแรกน่าจะไม่รอดเนี่ย ฉันสงสัยว่าพวกเราจะมีอะไรที่คล้ายๆกันใช่ไหมล่ะเนี่ย คงงั้นมั้ง <laughs> โอ้ยโอเคเวรกรรมแล้ว โอเคถ้าดูระบบการเล่นทำมาดูดีนะทำมาคล้ายๆกับ Undertale มากกว่า fangame อื่นนะ คุณว่างเปล่า <laughs> เหลือเก้าเลยนะฉันสงสัยว่าเธอจะมาร่วมชมรมกับฉันหรือเปล่าตอนที่ฉันเริ่มเปิดชมรมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรออุ้ยโอเคตรงนี้มันตรงที่เราต้องกระโดดมันเหมือนกันเลยอ่ะ อ๋อมันง่ายกว่าด้วยรู้สึกจะง่ายกว่านะคุณรู้สึกว่าโดนหลอกหลอน จะรอดมั้ยเนี่ยฉันสงสัยว่าสักวันหนึ่งพวกเราอาจจะได้เป็นเพื่อนกันก็ได้ อ่าเหรอโอเคเฮ้ยยะอู้ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วมันคุมยากเนี่ย <laughs> คุณไม่ได้สนใจคำพูดของเธอเลยก็สนใจอยู่นะที่อ่านทุกคำเลยเนี่ย <laughs> แต่อาจจะไม่สนใจอาจจะบอกว่าค่าค่าทิ้งให้หมดเลยนะครับผมฉันพยายามที่จะพูดคุยกับเธอแต่เธอเอาแต่เย็นชาแล้วก็ออกทำตีตัวออกห่างอ่ะ เพราะเธอชอบรุ่นพี่ไม่ใช่เหรอโอเค โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเหลือหกอันเนี้ย <laughs> โอเคมันเท่าที่ดูมันง่ายกว่าเอ่อตัวแซนนะครับผมแต่คล้ายๆกันเลยคุณนึกว่าสิ่งนี้มันเป็นการกระทำที่ไร้ค่าเหลือเกิน <laughs> จะตายไม่พูดได้นะ ฉันถามเธอว่าเธอจะร่วมขับกับฉันไหมชมรมกับฉันไหมแต่เธอไม่สนใจเลยอ่ะ โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยเฉียวโดนกับโดนนะเล็บใครเนี่ยเธอจ๋าคุณต้องการให้เธอหยุดพูด <laughs> ไม่สนใจเลยเว้ย ไม่มีความเหมือนแซดไม่มีความเหมือนฟิตเลย <laughs> ไม่มีความเหมือนคาร่านั่นเลยด้วยนะครับผม แล้วฉันก็เริ่มกังวลแล้วว่าฉันต้องโดดเดี่ยวไปตลอดกาลอุ้ยโอเคมีการยิงบนชันๆนะผมเหมือนกันเลยโอ้โหเปลี่ยนเป็นหน้าไอตัวไม่มีแขนแทนนะ ทำมาดีนะผมว่าทำมาดีมากเลยอ่ะ โอ้เหลือ <laughs> ตายแน่ๆเลย คุณต้องการให้เธอหยุดเรื่องนี้ซะ บอกผมตายรอบนึงก่อนแล้วผมไปเล่นใหม่ได้ไหม ฉันก็ได้เจออีกคนคนนึงอีกคนนึงเหรอโอเค ยังพอจำได้นะผมไม่เล่นนานมากมันเลย <laughs> ตายง่ายอย่างนี้เลยอ๋อหัวใจแหลกสลายขอโทษนะครับผมรอบแรกอาจจะพลาดนิดนึง หัวใจแตกสลายซะแล้วกดแซบเพื่อเริ่มเล่นใหม่อ่ะขอใหม่รอบนึงรอบแรกเราพลาดเอง โอเครู้สึกว่าเขาบอกให้กด N ตั้งแต่เป็นการปรับให้กราฟิกเป็น next gen โห <laughs> next gen กด N นะครับผมเป็นการปรับกราฟิกให้ดูแบบ ยากขึ้นเดี๋ยวค่อยปรับไปกันนะปรับดีปะท้าทายหน่อยกันนะปรับให้หน่อยแล้วกันนะครับผมลองดู โอเคใจเย็นนะรอบนี้ต้องต้องดีๆผมยังไม่ชินเรื่องการกดคลิกขึ้นอ่ะ โอเคอึ๊บโอเคได้ละ โอเคได้ละอึ๊บ โอเคได้ละอึ๊บ โอ้ next gen มีความ next gen โอ้โอ้โหโอเคเก้าห้าดูดีดูดี รอบรอบที่ สามสี่ห้านี่แหละนะครับผมโอเคเริ่มจริงจังกันได้แล้วครับผม เฮ้ยกราฟิก next gen ที่ดูดีขึ้นนะแต่ว่ามันจะดูแบบมืดมนนิดหน่อย <laughs> คือดูอาจจะเบลอเหมือนเบลอแต่ว่ามันเป็นเป็นความ next gen นะผมเขาเขียนมาว่าเงี้ยอึ๊บโอเค ก็การกด ยิ่งทิ้งตัวหนักหรือทิ้งเมาส์หนักทิ้งทิ้งคีย์บอร์ดปปุ่มหนักมันจะทำให้กดสูงขึ้นนะครับผมปล่อยให้สูงขึ้นแล้วก็ค่อยลงสูงต่ำลงอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมเหมือนกับใน Undertale เลยนะครับผมด่านนี้ที่เราตายนี่นะอึ๊บอยู่ตรงกลางๆเข้าไว้อึ๊บอึ๊บโอเคฮึบโอเคฮึบหมดยังหืมเยอะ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 โอเคได้อยู่เก้าห้าถือว่าโอเคคุณต้องการให้เธอหยุดหายใจ <laughs> โคตรโหดเลยอ่ะบทใหม่ว่าไงเอ่ย ชินโชโจดากุโคคุมะซุปะนะอันนี้ชื่อคนในชมรมลึกลับนะผมทั้งห้าคน ทำไมเรียกชื่ออย่างนี้ทำไมวะ <laughs> คืออะไรต้องการอะไรจากสังคมเหลอโอก้าจังจ๋าว่าไงว่าไงว่าสูงเหลือเกิน เล็บยาวนะเธอคุณได้ยินชื่อที่ไม่มีค่าอะไรเลย <laughs> โหดร้ายมากเลยจ้ะอายาโนะจ๋า ฉันได้เรียนรู้ว่าโลกใบนี้ไม่ได้มืดขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะจากนั้นอ่ะอ่าฮะอุ้ยอย่าพึ่ง ลงลงลงโอเคขึ้น โอเคก็ประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้โอเคลงลง ขึ้นโอเค โอเคประคองไว้ประคองไว้ <laughs> คุณเริ่มกำมีดแน่นโหเตรียมไฟตลอดเวลา <laughs> ไม่ได้แคร์อะไรเลยเนี่ยฉันได้เรียนรู้ว่าคนอย่างพวกเรานั้นไม่จำเป็นต้องเศร้า พวกเราไม่จำเป็นต้องเหงาอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ก็คือพวกเดียวกันแหละครับผมได้เจอกับคนที่มีสไตล์เหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วไหนบอกว่าตัวเองเหงาอ๋อคือในปีแรกที่เข้ามาน่าจะเหงานะผมแต่ว่าพอเจอห้าคนนี้รวมเป็นชมรมนี้ด้วยกันก็เลยไม่เหงาแล้วอะไรอย่างนี้ คุณไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปเลย <laughs> นะ โอเคเพลงดับไปแล้วแสดงว่าน่าจะใกล้ถึงรูทสองใช่ไหม <laughs> เธอไม่ฟังเลยนะเนี่ยใช่ไหมล่ะใช่ ได้โปรดวางอาวุธลงเถอะนะสักนาทีนึงอ่ะฟังฉันพูดก่อน <laughs> ฟังซะโอ้ซาวมา ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากจะพูดกับฉันก่อนหน้านี้แต่ว่า สักแห่งหนึ่งในนั้นอ่ะเธอสัมผัสได้นะ ข้างในตัวเธอ เป็นเด็กผู้หญิงที่เหงาๆคนหนึ่งที่ต้องการจะเป็นเพื่อนกัน ใครบางคนที่อยากมีชีวิตอย่างคนทั่วไปธรรมดา ใครบางคนที่รู้ว่าสิ่งที่เธอทำทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ ผิดพลาด หา มาเถอะนาได้โปรด ฉันรู้นะว่าเธอไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะ ได้โปรดถ้าเกิดเธออยู่ที่นั่นแล้วก็ถ้าเกิดเธอยังฟังอยู่แล้วก็ได้โปรดลืมทุกอย่างไปซะโอเคไหม นอนลงไปทิ้งอาวุธลงและ เป็นเพื่อนกันเถอะนะ โอกา spare อยู่แต่เราไม่มีปุ่มให้ spare เรามีปุ่ม fight อย่างเดียวอ่ะโอกาจ๋า หลบอีก เอาล่ะ ก็เป็นการโจมตีที่ดีนะใช่ไหมล่ะฉันคิดว่าพวกเราน่าจะจบเรื่องนี้ได้แล้วนะคงจบเรื่องนี้ได้ได้ดีไม่ได้หรอกนะ ไม่อยากทำอย่างนี้หรอกนะแต่ว่าเธอไม่เหลือทางเลือกฉันแล้วอ่ะ เอาล่ะ คาตู บาราดา นิกโต อูเปลี่ยนร่างแล้วเว้ยโอ้ร่างไหนดูสิร่างไหนเป็นไงบ้าง โอ้ยมือทั้งหก มือใช่เลยนี่พลังนั้นแน่ๆพลังเดียวกับเราอะที่เราเคยได้ตัวพยางกับพลังแท้จริงของชมรมลึกลับซะเถอะ จ้ะโอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโห โหเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวโดนหนามข้างล่าง โอ้ยชิบหายแล้วอุ้ยอย่าอย่าพึ่งโอ้ โหโห คือแบบนั้นคือช่องว่างการเคลื่อนที่เราน้อยมากอะ โคตรยากอะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเคตั้งใจใหม่ <laughs> ผมไม่ถนัดไอ้อันที่เป็นไอ้ ตอนหัวใจเสียมพูนที่มันลอยได้เพราะว่า มันต้องค่อยๆกดเทียนนี่เทียนนี่แหละค่อยๆเขยับขยับอะผมถนัดจะหลบจากเสียเงินมากกว่านะครับผมเลยมีความผิดพลาดพอสมควร อาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยก็จะผ่านนะ ขออภัยนะที่นี้ด้วยโอเคแต่ต้องอาจจะพูดน้อยเนี่ยระหว่างเล่นนะครับผมเพราะว่าต้องตั้งใจในการเล่นพอสมควรนะ มา เราเชื่อว่าเราทำได้ พยายามแต่พลังแท้จริงของชมรมลึกลับซะจ้า โอเคโอเคค่อยๆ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 โอเค หลบหลบหลบโอเค อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยอีบ้าเอ้ยฮ่าฮ่าเลย เนี่ยคำใส่อะไรเนี่ย โอเคผ่านไปไม่ได้อือโอเคอึ๊บโอเคอุ้ยเกือบโดนเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นโดดข้าม ผ่านโอเคโดดข้ามโอเค ประคองตัวเองไว้ในห่วงแห่งความรักนี้ให้ได้ มีความสุขใช่ไหมล่ะใช่เลยเหรอฮ่าฮ่า happy เหลือเกินหัวเราะเนี่ย เป็นเพราะเด็กคนนั้นงั้นเหรอเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะใช่เลยโอเคอุ้ยมันมายิงนี้โอ้ใจเย็นใจเย็นเย็นค่อยๆไปค่อยๆวนนะวนเน้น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 วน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 โอเคค่อยๆค่อยๆกระโดดเทียนนิดเทียนนิดอ่ะผมว่านั่นนี่ดีสุดแล้วอย่างเงี้ย ค่อยๆขยับเทียนนิดเทียก้าวเทียก้าวนะครับผมเด็กผู้ชายคนนั้น <laughs> โอเคเพื่อตัวเขาเองงั้นเหรอถูกต้องนะครับโอ้ เฮ้ยเอ้ยลงลงโอเคโอเคได้อยู่ อุ้ยเดี๋ยวอ้าวอ้าวอุ้ยเกลียดท่านี้สุดเลยเมื่อกี้เหมือนมันเกาะเกาะด้วยเหมือนมันมีแม่เหล็กตูดตูดไอ้ฐานเอ้ยอันนี้แล้วโอ้ยบ้าเอ้ยเกือบโดน โอ้ยมือเปียกแล้วเนี่ยเหงื่อออกมือเต็มหมดเลยโอเค เพื่อตัวเขาเองใช่เลย ทำเพื่อตัวเขา ถ้าเกิดเธอเป็นเจ้าของเขาแล้วก็อุ้ยอะไรวะเอ้ยเกือบหูโอ้โหมันท่าเดียวกับแซนแต่มันดูง่ายกว่าง่ายกว่าแซนนะดูแบบ ค่อยๆโอ้ยมันโอเคสังเกตแต่มือ ดูดูมืออะไรก็ได้ดูมือของ oka ก็ได้โอ้ยขวาโอเคมีการปรับมือด้วย ว่าทำกราฟิกมันดีนะเนี่ย เอ้ยโอ้ย แต่มันไม่มันไม่ได้เร็วนะก็ดีละถ้าเร็วคงคงลำบากเราอ่ะ มันมาทำให้คนที่ไม่เคยเล่น Undertale เขาเล่นแล้วมัน นั่นนะง่ายขึ้นนะผมเป็นเจ้าของเขา เริ่มคิดตาม <laughs> เริ่มคิดตาม เธอจะ happy งั้นเหรอมีความสุขงั้นเหรออุ๊โอเคต่อท่าเดิม ก็ happy อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีซ้ายขวาใจเย็น อุ้ยค่อยๆค่อยๆ โอเคประคองประคองตัวเองไว้เอ้ยยะใจเย็นๆยังได้อยู่โอเคตรงกลางไว้ เอ้ยมันเร็วขึ้นนิดนึงแต่มันยังไม่เร็วมากคงจะอาจจะมีเร็วเท่าอันเท่าแซนรอบนึงนะผมว่า มีความสุขใช่เลย เธอต้องการที่จะรักเขาหรือว่าหรือว่าอะไรเหรอหรือว่าอะไรเหรอโอ้มันตันมันตันมันตันโอเคค่อยๆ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 ประคองมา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 ฝั่งนี้โอเคโอเคอุ้ยทะลุได้โอเคโอเคโอ้ยใจเย็นหมูมันเยอะเหลือเกิน <laughs> รักเขา หรือว่าอะไรจ๊ะ ทำร้ายคนที่รักเขาใช้อูเดี๋ยวมันกดหืมเมื่อกี้ผมพลาดมันเลื่อนไม่ได้ชั่วคราวโอ้ my god damn it โอ้ยใจแค่ท่าพวกนี้จริงๆเลยหุบปากนะ ร่างกายนี้ช่างอ่อนแอเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวจะโอ้โหไม่ทันคิดไม่ทัน เวรกรรมแล้ว สาวเงียบไปแล้วตึกตึก โอ้ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยถ้าเกิดมีท่าไม้ตายสุดท้ายเหมือนกับแซนที่ผมจบแน่ๆ เพราะผมไม่รู้จะเป็นท่าอะไรอีกอะ เอ้ยอย่าอย่านะ แต่พอได้จบเรื่องนี้แล้วพร้อมแล้วใช่ไหมสิบสามเนี่ยจะรอดไม่ได้เลขเลขคมมนคนเลยเนี่ยการโจมตีนี้การโจมตีสุดท้ายนะ โอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมต้องเจอไอ้วังวนแน่ๆเลยที่วนวนรอบทิศทางอ่ะ ต้องเตรียมใจไว้ให้ดีนะ สิบสามนี่ผมไม่น่าจะรอดอ่ะผมไม่ถนัดไอ้ท่าตรงนี้ด้วย โอเคมาแล้วน่าจะใช่อุ้ยอันนี้ก่อนเหรอชิบหายแล้วอันนี้ผมไม่ชอบอันนี้เลยอ่ะเฮ้ยเหลือห้าอีบ้าเอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเหลือห้านี่นะ อย่าเพิ่งตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้อุ้ยมันเร็วขึ้นป่ะไม่เร็วขึ้นโอเค โอ้แม่เจ้าไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ยยะตรงนี้ยังรอดอยู่เพราะตรงนี้มันมันยังผมผมถนัดตรงนี้แล้วผมโปรแล้วแต่หลังจากนั้นอ่ะจะมีท่านะใช่ไหม โอ้ยชิบหายแล้วไงโอ้ยมันแหลกทีนึงด้วยเมื่อกี้นี่เออไม่ไม่ต้องแหลกตอนนี้ด้วย โอ้เมื่อกี้ผมว่าน่าจะได้แล้วแหละแต่เมื่อกี้มันแหลกเฉย <laughs> ก็ซวยอ่ะ ใจเย็นนะจ๊ะโอกาจ๋าเบาๆก็พอแล้วคือถ้าเกิดเรามือนิ่งๆพอแล้วก็ทำจังหวะมันได้แล้วก็ส่งไปถึงมือเราได้ว่าเราต้องทำไงเราจะคุมได้อยู่นะผม ประเด็นคือมันไม่ค่อยได้ไงอึ๊บอึ๊บค่อยๆค่อยๆตรงนี้ง่ายอยู่จนกว่ามันจะขึ้นท่าอย่างนี้มาจะ โอเค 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 perfect การสู้แท้จริงเริ่มต้นนะบัดนี้ใจเย็นๆเฝ้ามองดีๆโจมตีมายังไงก็ รับมือให้อยู่ไปซ้ายโอเค โดดตรงหัวใจตรงกลางอย่างนั้นแหละโดดไปซ้ายเหมือนเดิมอ่าต่อไปอะไรรอขึ้นโดดโอเคหูเกือบโดนโดดข้ามโอ้เกือบไปงงได้บอกเธอทำอะไรเราไม่ได้หรอกเกือบโดนเนี่ย มีความสุขมากๆเลย สังเกตร่างของ <laughs> ของ oka แบ่งขึ้นตรงกลางบริเวณเหนือหน้าอกไปนะครับผมโอเคค่อยๆกระจึบกระจึบเทียนนิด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 นะครับผมฮึบฮึบฮึบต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 ึบกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ ได้อยู่โอเคเดี๋ยวผู้ชายคนนั้น อะไรเหรอจ๊ะ เพื่อตัวเขาเองงั้นหรอใช่เลย ช้าๆได้โอ๊ยเกี่ยวไปนิดนึงเฮ้ยท่านี้เกลียดท่านี้ไอ ท่ากรงเล็บในตำนานที่ผมไม่ชอบเอาซะเลยโอเคลงขวาลงซ้ายโอเคได้อยู่ แปดสองแล้วแปดสองได้อยู่ยังยังเหลือเยอะ เยอะรอบที่ผ่านๆมาแล้วกันนะเพื่อตัวเขาเอง ถ้าเกิดเธอเป็นเจ้าของเขาแล้วก็อะไรเลยโอเคท่านี้ง่ายนะผมท่านี้ก็แค่ผลักดันไปจุดที่ อยู่มุมซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะก็แค่พยายามเกาะจังหวะให้ออกมาได้มันยังง่ายเพราะว่ามันช้ากว่า แซนเยอะเลยนะครับผมค่อยๆค่อยๆตอนนี้เป็นเหมือนช่วงพักเบรกของเรานะครับผมสำหรับการการใช้ท่านี้อู้เดี๋ยวนะอึ๊บโอ้เกือบ คือมันยังช้าไงถ้าเกิดเราเราถ้าเกิดมันไม่ช้านะเราจะพลาดแบบเมื่อกี้เนี้ย ได้นะ โอเค oka เขาให้โอกาสเราเพื่อเป็นเจ้าของเขา เธอจะมีความสุขใช่ไหมล่ะใช่เลยอึ๊บโอ้ยได้อยู่ เร็วขึ้นแต่ไม่มากเท่าไหร่ยังคุมได้อยู่ หลังจากช่วงเนี้ยอาจจะเจออะไรที่แบบ <laughs> ยากกว่านี้หรือว่าเจอที่ผมไม่ชอบด้วย ผมต้องพยายามประคองตัวเองให้ได้ เฮ้ยโอเคได้อยู่เฮ้ยโอเคได้อยู่ ไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายมีความสุข โอเคถ้าต้องการที่จะรักเขาหรือว่าโอเคค่อยๆค่อยๆนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจังหวะดีๆว่ามันจะมาทางไหน วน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 โอเค นี่ไม่ยากนะเกิดเราวนเป็นนะไม่ยากเลยนะครับผม โอเค รักเขา อ่ะ ทำร้ายคนที่หรือว่าทำร้ายคนที่รักเขากันแน่ท่านี้ผมไม่ชอบเลยจริงนะท่านี้ผมเกลียดมาก เอ้ยเกือบโดนโอ้โดนโดนพอโดนโดนยาวมากท่านี้ผมไม่ชอบท่านี้เลย หุบปากนะ โดนโดนมันหายไปหลายเลยหายเกือบสิบนะ อุ้ยชิปเป่งแหละ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อู้เอามันไม่ไม่ว้าบ <laughs> เอาแล้วไงไม่ชอบเลยว่ะ มาเจออะไรอย่างเงี้ยสุ่มมาเรื่อยๆโอเค ใจเย็นนะโฟกัสกับเกมเข้าไว้ อึ๊บโอเคโดดเข้าไป ถ้าผมจะจบมันแล้วมาหกสิบเอ็ดถือว่า ดูดีอยู่การโจมตีครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ อุ้ยขึ้นโอเครา ครั้งสุดท้ายใช่ไหมครั้งสุดท้ายแต่มาเยอะนะใช่ไหม ซ้ายโอเคมีอะไรอีกไหมคือขวาใจเย็นๆ เกลียดท่านี้แล้วเหรอเกลียดด้านนี้ เกลียดด้านนี้โอ้โดนยาวๆอีกแล้วเกลียดด้านนี้เกลียดด้านนี้สี่หก ขึ้นลงลงลงโอเคโอเค ขึ้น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 โอเคโอเค เฮ้ยซ้ายโอเค ค่อยค่อยขึ้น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 โอเค โอเคอยู่นี่นี่ โอ้ขวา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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ ซ้ายอย่าเพิ่งว่าบ่อยๆสิเฮ้ยมาแล้วท่าในตำนานนั้น โอ้อย่านะอย่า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 โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าไอ้บ้าเอ้ยยิงโดนโดนจังวะอย่าหยุดหยุดหยุดโอ้ โอเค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  โอเคมันถึงจุดจบแล้วใช่ไหมมัน หนูไม่ยอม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 เถอะนะโอกาจังยอมเถอะยอม พลาดแล้วพลังของฉันมันหายไปแล้ว ฉันไม่สามารถที่จะ โอกาป้องกันตัวเองไม่ได้แล้วจริงอะ ถ้าเกิดตีไปแล้วไม่ตายนะหลบได้นะปึ๊บ โอ้เอาล้ม โอ้ อุ๊ย น่ารักมากเชียวดูตาพริ้งเลยนะบทไม่มา แผลนี่มัน ฉันคงรอดไปไม่ได้แน่ๆเลย ฉันคิดว่าสำหรับฉันคงจบแค่นี้แล้วสินะเนี่ย โอ้ไม่ ไม่มันยังไม่จบฮะ ถ้าเกิดไม่มีกันยาวๆ long shot เดี๋ยว long shot คืออะไรเดี๋ยวต้องเตรียมพร้อมไว้นะเฮ้ เธอจะได้เห็น สักวันหนึ่ง เพราะจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่ๆ ใช่แล้วล่ะ ถูกต้องแล้ว ตอนนี้เธอเป็นนรกอะนะ จะรอคอยอยู่เธออยู่ที่นั่นเอ๊ะเหรอ แล้วพวกเราจะได้ สานต่อสิ่งที่เรา ทิ้งค้างไว้ YandereTale คุณชนะเกมแล้วกดออกได้ โอเคครับผมนี่ก็คือ yanderetale oka Boss Battle นะผมเป็น fangame ของ Undertale ที่คุณ yandere เขาสร้างขึ้นมานะครับผมก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มีแค่นี้นะสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมที่ yandere เขาสร้างมาเป็นสำหรับอีเวนต์วัน halloween ไว้ให้เล่นหนุกๆกันนะครับผมโอเคก็รู้สึกว่าตัวอัปเดต patch หน้ากำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปรอดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับเกม Yandere Simulator อัปเดต patch ที่จะมาถึงก็เป็นน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวโอสนะนะครับผมที่เป็นสตูใจของเราเพิ่มเติมอีเวนต์เข้ามาเต็มที่และเห็นว่างั้นนะครับผมก็มีแค่นี้นะสำหรับ part นี้แค่นี้นะครับผมต่อกันใหม่คราวหน้าโอเคสีจะทำนะครับไปแล้วบ๊ายบาย